ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรในปีสองห้าเจ็ดสามหรือสองศูนย์สามศูนย์เนี่ยนะนะถ้าเราถ้าเราปล่อยอย่างนี้ไม่มีการป้องกันนะก็คือว่าน้ำจะท่วมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กรุงเทพมหานคร และสมุทรปราการ นะครับคือที่ผมโพสต์เนี่ยคือผมไม่ได้พูดเองนะมันมาจากไอ้การทำนายโดยแบบจำลองทางวิทยาศาสตร์เนี่ยของ ยู เอ็น นะประเทศไทยเนี่ยหรือกรุงเทพเนี่ยอันดับสี่ของโลกนะที่ที่อาจจะโดนน้ำท่วมเนี่ย แผ่นดินมันทรุดแล้วก็มันสูงจากพื้นทะเลประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรเองนะครับแล้วก็ทรุดปีละ หนึ่งถึงสอง เซน ขณะเดียวกันเนี่ยน้ำทะเลเนี่ยมันขึ้นสูงประมาณ สามถึงห้า มิลทุกปี แต่ถ้าถ้ายังไม่ทำอะไรไม่มีมาตรการอีกนะก็หลังจากนั้นก็ในปีสองศูนย์ห้าศูนย์หรือสองห้าเก้าสามนะครับ น้ำจะท่วมกรุงเทพทั้งหมด สมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามคำว่าน้ำท่วมคือว่าน้ำทะเลขึ้นมาสูงนะ นะไม่ไม่ใช่ว่าฝนตกแล้วน้ำท่วมนะหมายความว่าคือน้ำทะเลจะล้นตลิ่งขึ้นมาท่วมถาวร อย่างน้อยเนี่ยต้องต้องดูเรื่องการกัดเซาะชายฝั่งก่อนเช่นบางขุนเทียนต้องปลูกป่าชายเลนปลูกอะไรทั้งหลายพวกนี้นะคือที่ที่โฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยนะก็คือเอ่อที่ไซ่ง่อนเนี่ยนะคือเวียดนามตอนนี้เขาเริ่มทำแล้วเขาบอกว่าเขาจะวางแผนทำแบบแม่น้ำเทมเขาเรียก Thames Barrier
เมื่อกรุงเทพมหานครตกอยู่ในอันตรายของภาวะน้ำท่วมที่รอเราอยู่นะครับน้ำทะเลหนุนจนพื้นที่กรุงเทพมหานครอาจจะหายไปถึงร้อยละสี่สิบเนี่ยนะครับอาจารย์มันถึงขั้นที่ต้องวางแผนย้ายเมืองหลวงเลยไหมครับอาจารย์ ขณะเดียวกันครับก็เห็นอาจารย์โพสต์อีกแล้วนะครับบอกว่าดูกรุงเทพมหานครเนี่ยมีข้อมูลในอีกห้าปีข้างหน้าและยี่สิบห้าปีข้างหน้าเจอแน่ๆน้ำท่วมคำว่าน้ำท่วมของอาจารย์นี่คือท่วมแบบถาวรไหมอาจารย์ท่วมแบบว่ากรุงเทพหายไปเลยไหมครับหรืออย่างไรครับผม
ครับคือที่ผมโพสต์เนี่ยคือผมไม่ได้พูดเองนะมันมาจากไอ้การทำนายโดยแบบจำลองทางวิทยาศาสตร์เนี่ยของ ยู เอ็น นะ ไอ ไอ ซี พี พี ก็คือว่าองค์กรระหว่างประเทศว่าด้วยสภาพภูมิอากาศเนี่ยเขาได้ทำนายไปทั่วโลกเนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าประเทศไทยเนี่ยหรือกรุงเทพเนี่ยอันดับสี่ของโลกนะที่ที่อาจจะโดนน้ำท่วมเนี่ย นะก็ก็คืออันดับสี่แล้วก็เราก็ใกล้ๆของเราก็จะมีอินโดนีเซียอะไรพวกนี้รวมทั้งเวียดนามเวียดนามคือโฮจิมินห์นะครับที่ที่ใกล้ๆประเทศไทยเนื่องจากอะไรฮะเพราะว่ากรุงเทพมหานครกับสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามเนี่ยแผ่นดินมันทรุดแล้วก็มันสูงจากพื้นทะเลประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรเองนะครับแล้วก็ทรุดปีละ หนึ่งถึงสอง เซน ขณะเดียวกันเนี่ยน้ำทะเลเนี่ยมันขึ้นสูงประมาณ สามถึงห้า มิลทุกปี นะครับเขาก็ใช้แบบจำลองทำนายว่าถ้าเราแก๊สเรือนกระจกเนี่ยเราไม่ลดลงไม่อะไรนะซึ่งประเทศไทยทำอะไรไม่ได้เพราะประเทศไทยปล่อยน้อยนะปล่อยอันดับที่ ยี่สิบสามสิบ ของโลกนะนะที่ปล่อยเยอะเนี่ยเขาก็ปล่อยไปตอนนี้ ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรในปีสองห้าเจ็ดสามหรือสองศูนย์ห้า สองศูนย์สามศูนย์เนี่ยนะ นะถ้าเราถ้าเราปล่อยอย่างนี้ไม่มีการป้องกันนะก็คือว่าน้ำจะท่วมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กรุงเทพมหานคร และสมุทรปราการ นะครับตอนตอนนี้ถ้าไปดูได้นะไอ้ไอ้วัดขุนสมุทรเจดีย์นะแถวแหลมฟ้าผ่าเนี่ยสมุทรปราการอย่างเงี้ยโอ้วัดไปอยู่ตรงกลางทะเลกัดเซาะไปหนึ่งกิโล นะครับแถวบางปูอะไรพวกนี้ก็กัดเซาะไปค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นเขาบอกน้ำจะท่วมประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ แต่ถ้าถ้ายังไม่ทำอะไรไม่มีมาตรการอีกนะก็หลังจากนั้นก็ในปีสองศูนย์ห้าศูนย์หรือสองห้าเก้าสามนะครับ น้ำจะท่วมกรุงเทพทั้งหมด สมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามคำว่าน้ำท่วมคือว่าน้ำทะเลขึ้นมาสูงนะ นะไม่ไม่ใช่ว่าฝนตกแล้วน้ำท่วมนะหมายความว่าคือน้ำทะเลจะล้นตลิ่งขึ้นมาท่วมถาวรนะครับเพราะน้ำทะเลสูงขึ้นครับ
ครับ ในกรณีที่ไม่ได้ทำอะไร มันจะเป็นภาพแบบนี้ในอนาคตที่รอเราอยู่ คำว่าไม่ทำอะไร แล้วเราต้องทำอะไรครับอาจารย์
ครับคือคือคือรัฐบาลต้องเตรียมตัวแล้วนะคือผมมองว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องต้องดูเรื่องการกัดเซาะชายฝั่งก่อนเช่นบางขุนเทียนต้องปลูกป่าชายเลนปลูกอะไรทั้งหลายพวกนี้นะคือที่ที่โฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยนะก็คือเอ่อ ที่ไซ่ง่อนเนี่ยนะคือเวียดนามตอนนี้เขาเริ่มทำแล้วเขาบอกว่าเขาจะวางแผนทำแบบแม่น้ำเทมเขาเรียก Thames Barrier ก็คือแม่น้ำเทมประเทศอังกฤษใช่ไหมก็คือว่าเขาก็มองว่าเขาโดนแผ่นดินทรุดแล้วก็น้ำน้ำน้ำทะเลจะหนุนเหมือนกันเนี่ยก็คือหนุนไปที่ไหนหนุนมาทางเข้ามาทางน้ำอ่ะนะทางทางแม่น้ำปากแม่น้ำเนี่ยเขาก็เลยทำ barrier กั้นหรือทำกำแพงกั้นกำแพงเนี่ยนะมันสามารถยกขึ้นมาได้เวลาน้ำขึ้นเนี่ยนะมันสามารถกั้น นะกั้นกำแพงกั้นน้ำเพราะงั้นเนี่ยน้ำทะเลก็ไม่ทะลักเข้าสู่แม่น้ำเทมนะแต่พอน้ำลงนะน้ำลงเมื่อไหร่เขาก็ขุดไอ้กำแพงลงไปให้เรือวิ่งได้แล้วก็ปล่อยน้ำออกไปได้นะครับตอนตอนนี้ของของไทยเนี่ยคือเราก็มองเอ๊ะมันต้องเจ้าพระยาเนี่ยน้ำที่ขึ้นขึ้นที่แม่น้ำเจ้าพระยานะแถวบางปะกงนะแม่น้ำท่าจีนนะอย่างเงี้ยมันเราต้องมี barrier กั้นหรือเปล่า ขณะเดียวกันในพื้นที่ที่ถูกกัดเซาะเยอะแยะเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นบางคอแหลมบางขุนเทียนหรือว่าแหลมฟ้าผ่าสมุทรปราการเนี่ยนะ แถวนั้นนะอย่างเงี้ยมันต้องทำกำแพงกั้นขึ้นหรือเปล่า เขาเรียก seawall นะกำแพงกั้นนะการการกัดเซาะแล้วก็แล้วก็ริมแม่น้ำเจ้าพระยาจะต้องทำไอ้ seawall กำแพงขึ้นมาเนี่ยยกระดับขึ้นมากำแพงสูงขึ้นเพื่อไม่ให้น้ำทะลักเข้าไปในตัวเมืองหรือเปล่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมผมมองว่ารัฐบาลเองเนี่ยจะต้อง ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเนี่ยกรรมการขึ้นมามาพิจารณาเรื่องนี้แล้ว นะครับเอาผู้เชี่ยวชาญมาดูกันว่าตรงไหนมันจุดจุดเอ่อจุดอ่อนจุดแข็งอยู่ตรงไหนจะต้องทำยังไงเนี่ยต้องต้องมีมาตรการเนี่ย แต่แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะตรงนี้นะนะเรายังเรายังไม่มองไกลขนาดนั้นนะแต่ว่า
อืม
ต่างประเทศเนี่ยก็คือโลกเขามองเราแล้วนะว่าอันตรายนะครับ
ครับผม เมื่อกรุงเทพมหานครตกอยู่ในอันตรายของภาวะน้ำท่วมที่รอเราอยู่นะครับ น้ำทะเลหนุนจนพื้นที่กรุงเทพมหานครอาจจะหายไปถึงร้อยละสี่สิบเนี่ยนะครับอาจารย์ มันถึงขั้นที่ต้องวางแผนย้ายเมืองหลวงเลยไหมครับอาจารย์
มีมีคนพูดอยู่เหมือนกันว่าต้องย้ายเมืองหลวงเดิมเนี่ยนะคือเขาก็คิดว่าไปเพชรบูรณ์ดีไหมนะตอนหลังบอกไปโคราชดีไหมนะแต่ว่าพอตอนหลังพอเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยนะ นะ ก็เงียบ ชุดนี้ชุดนี้ไม่มีการพูดเรื่องเรื่องย้ายเมืองหลวงนะนะครับแล้วก็แล้วก็ยังยังไม่มียังไม่มีมาตรการหรือว่ามี action plan หรือ master plan อะไรใดในการที่จะป้องกันเรื่องน้ำท่วม นะครับขณะเดียวกันนี่เรามีพรบ เรามีเรามีกรมเปลี่ยนแปลงโลกร้อนแล้วนะตอนนี้นะกรมโลกร้อนน่ะนะนะขึ้นมาเนี่ยแต่กฎหมายยังไม่ออกเราไม่ยังไม่มีกฎหมายออก นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้เริ่มต้นนะนะแต่แต่ว่าโลกเขามองเราแล้วนะว่าอันตราย
อืม ครับผมในขณะเดียวกันครับช่วงนี้อย่างเชียงใหม่เองก็เจอกับปรากฏการณ์ที่เขาเรียกเป็นชื่อเล่นนะครับว่า Rain Bomb ด้วยหลายประเทศอย่างจีนก็เอ่อก็เจอนะครับเกาหลีใต้ก็เจอแบบนี้ครับอาจารย์ครับเอ่ออยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับว่า Rain Bomb กับภาวะโลกร้อนเนี่ยมันจะทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นถี่ขึ้นบ่อยขึ้นหนักขึ้นขนาดไหนอย่างไรครับอาจารย์
โอ้แน่นอนนะคือคือตอนนี้ปัญหาเนี่ยก็คือเรื่อง rain bomb นะคำว่า rain bomb ก็คือว่าฝนตกหนักเป็นที่ที่เป็นจุดๆนะครับเออ rain bomb เนี่ยส่วนใหญ่จะตกใกล้ภูเขานะใกล้ภูเขาแล้วก็แล้วแล้วก็ในพื้นที่ที่มีความชื้นสูงคืออย่างนี้คือว่าในมหาสมุทรเองเนี่ยนะคือมันร้อนขึ้นประมาณสามองศาเพราะฉะนั้นเนี่ยไอน้ำเนี่ยมันจะมีการระเหยนะระเหยไอน้ำขึ้นไปในบรรยากาศค่อนข้างเยอะ นะครับก็ในบรรยากาศก็จะมีไอน้ำเยอะไปหมดเขาเรียกว่าเออ เขาเขาเรียกว่าน้ำในท้องฟ้านะซึ่งมันจะเป็นเส้นยาวๆเนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นแล้วเป็นไงถ้าลมแรงลมก็จะพัดเข้าสู่ฝั่งเอาไอน้ำเนี่ยมาเข้าสู่ฝั่งนะโดยเฉพาะใกล้ภูเขาเนี่ยนะมันก็จะทำให้เกิดเป็นเมฆค่อนข้างเยอะ นะพอมันมีความชื้นออกมาจากลมตะวันตกเฉียงใต้หรือลมมรสุมเนี่ยวิ่งพัดเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้พื้นที่ตรงนั้นเกิดฝนตกอย่างหนักนะคำว่า rain bomb เนี่ยคือตกเป็นช่วงๆตกหนักๆเลยเป็นที่ๆนะไม่ได้ตกทั่วไปนะนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นบริเวณที่ใกล้ภูเขาใกล้ทะเลเนี่ยจะเกิด rain bomb บ่อย นะเพราะงั้นเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายอย่างเงี้ย rain bomb บ่อย นะครับแล้วก็แล้วก็ใกล้ทะเลก็คือก็คือใกล้ๆสมุทรปราการสมุทรกรุงเทพอย่างเงี้ยจะมี rain bomb เป็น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 พักๆนะครับแต่ว่าตกหนักนะแล้วน้ำท่วมเป็นจุดๆซึ่งปรากฏการณ์นี้จะเกิดบ่อยขึ้นนะเขาบอกว่าเขาบอกตอนนี้มันมีความชื้นระเหยขึ้นไปในอากาศประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะทุกปีเพราะงั้นเวลาฝนตก rain bomb จะทำให้ฝนตกมากกว่าเดิมประมาณห้าเปอร์เซ็นต์เพราะงั้นน้ำจะท่วมเป็นจุดๆครับ
ครับผมอย่างกรุงเทพมหานครเองเนี่ยนะครับถ้าเตรียมพร้อมรับมือขุดลอกคูคลองนะครับให้ให้มีการระบายน้ำที่ดีลงสู่เอ่อทะเลได้อย่างเงี้ยแค่นี้พอไหมอาจารย์
คือคือกรุงเทพมหานครต้องยอมรับว่าผังเมืองบ้านเราเนี่ยไม่ไม่ค่อยดีนะก็แล้วก็ท่อของเราประมาณสักหกสิบหกสิบมิลนะนะส่วนใหญ่นะหกสิบเซนนะนะไม่ไม่ไม่มันมันเล็กมาก เออเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเวลาฝนตกมามันรับไม่ค่อยไหวนะท่อมันต้องท่อต้องขนาดร้อยขึ้นไปนะแล้วก็แล้วก็เพราะงั้นถ้าฝนตกประมาณร้อยมิลลิเมตรเมื่อไหร่เนี่ยนะคือท่อเรารับไม่ไหวเนี่ยผมเข้าใจว่าตอนนี้กรุงเทพมหานครกำลังทำก็คือว่าเขาทำอุโมงค์นะแปดอุโมงค์ที่จะดูดน้ำเนี่ยจากในเมืองออกไปในทะเลเลยกลางทะเลนะครับแล้วก็ทำท่อใหม่มีการขุดลอกคูคลองมีการขยายแล้วก็พวกที่บุกรุกไม่ว่าคลองเปรมประชากรคลองแสนแสบคลองพระโขนงเนี่ยเอาออกหมดแล้ว นะจะดีขึ้นนะดีขึ้นนะแต่ว่า ไอไอการที่ดีขึ้นนะคือคือคือมันก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ถ้าน้ำเหนือไหลหลากลงมานะ นะปริมาณมากขนาดเดียวน้ำฝนมีเยอะและน้ำทะเลหนุนไออย่างนี้ท่วมแน่นอน
อืม อืม
นะถ้าสามน้ำมาเจอเมื่อไหร่น้ำหลากจากภาคเหนือนะแล้วฝนตกหนักพอดีน้ำทะเลหนุนอย่างนี้เรียบร้อยนะเพราะตอนนี้น้ำก็หนุนขึ้นมาถึงพระรามสองแล้ว นะครับ
อืม ครับ ดังนั้นถ้าเกิดมี Rain Bomb เกิดขึ้นช่วงนี้นี่ โอ้ ไม่น่าจะรอดนะอาจารย์กรุงเทพ
ครับก็กรุงเทพก็ก็ก็ต้องแก้กันต่อไปเพราะว่าของเราเนี่ยมันเป็นพื้นที่แอ่งกระทะแล้วมันเป็นพื้นที่ ต่ำกว่าน้ำทะเลสูงกว่าน้ำทะเลประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลห้าเซนเองฮะ
ครับ ครับผมอย่างที่อาจารย์บอก
หนึ่งจุดห้าเมตรนะครับ
ครับผม สมมุติว่า เอ่อ ปกติกรุงเทพก็ถ้า อือ ฝนตกประมาณ เก้าสิบ มิลลิเมตร ร้อย มิลลิเมตร ตรงเนี้ยก็คือ ก็ ก็คือแย่แล้ว แต่ Rain Bomb ที่มันนำพาฝนมาเนี่ย ปริมาณฝน ม มากขนาดไหนครับ ถึงเรียกว่าเป็น เอ่อ
โอ้ประมาณ
Rain
สองร้อยถึงสามร้อยเลยฮะสองร้อยมิลลิเมตรเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะท่วมแน่นอนนะนะ วันก่อนเนี่ยไปตกเนี่ย Rain Bomb อยู่แถววิภาวดีโอ้โหท่วมรถติดหนักเนี่ยนะครับ
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันตกเป็นช่วงนะแต่ตรงอื่นไม่ตกนะไปตกแต่วิภาวดีอ่ะนะอย่างเงี้ยมันมันแล้วแต่ว่าความชื้นตรงไหนจะเยอะนะครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ